What are you doing, honey?
Sanding back the old paint. You wanna come to the paint shop with me?
Yeah, can, honey.
Yeah. Come to the paint shop. I need, I need two fifty, not five hundred. Yeah?
Yeah, okay.
two fifty. Yeah.
Sandpaper นะคะ ภาษาไทยเขาเรียก
Sand paper.
กระดาษทรายค่ะอ่า
Come on.
เราได้กระดาษทรายมาแล้วนะคะ Sandpaper อ่า
Oh, look at that. Much better. Dust come off. Much better.
อ่า ซ่อมบ้าน ทาสีใหม่ อ่า แกนมานะคะ แกนมา bye bye แกนมา
<laughs> Me, I.
<laughs> แม่ยาย อืม ตอนนี้นะคะ ฝุ่นคลุ้งไปหมดเลยค่ะ <laughs> Grandpa
Oh.
<laughs> It's okay?
Yeah. Still got to, still got to sand a bit more. That's better. Whew.
ค่ะ ปิดอัตโนเท้านะคะ เครื่องนี้ special มากค่ะ อัตโนเท้า
Before you paint, you wipe down.
Yeah, what this is?
A, ta- a wet cloth.
อ๋อ
So you just can't paint over dust. You gotta clean it first.
ค่ะ เราต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนทาสีนะคะ เพราะว่าเราจะทาสีทับฝุ่นที่เราขัดไปเมื่อกี้ไม่ได้นะคะ เราต้องเช็ดให้มันสะอาดก่อน ค่ะ ระหว่างรอให้เสาแห้งนะคะ ก็นั่งรีแลกซ์กันก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็เช็ดเสา
Get down low, get down low, get down low.
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทาสีกันนะคะ วันนี้ป๋าขยัน อยากทาสีใหม่ จัดไปค่ะป๋า อ่า มาแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ หลังจากที่ อ่า รอเสาแห้งไม่นานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มลงมือปฏิบัติการแล้วค่ะ What are you doing?
Painting. <laughs>
Painting. โอเค Painting ก็คือทาสีนะคะกำลังทาสีอยู่
Okay.
โอเค finish.
Finish one coat.
Yeah, one more time.
One more time.
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เสร็จรอบ แรกแล้วนะคะ
Can you get, can you go and wash that again?
Yeah.
So.
เสร็จรอบแรกแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วทารอบที่สองค่ะ
Juan is uh, cleaning up my mess. Do a good job?
Good job.
Yeah, a good job.
Yes.
Come around here. Okay. Just tea.
Yeah. Oh my God.
Hey. Say hello.
Yeah, hello. <laughs>
Okay, finish now.
ค่ะ ลงสีรอบสองแล้วนะคะ ตอนที่พี่จวนทำบ้านหลังนี้นะคะ ถมดินเสร็จแล้วก็ทำเลย มันก็เลยแบบมีส่วนร้าวส่วนอะไรนะคะ เห็นไหมคะ เสาจะร้าว
Perfect. Okay.
ระหว่างรอป๋า อ่า ทาสีนะคะ เรามาชมความงามของแคนตัสกันค่ะ นี่นะคะ แคนตัสน้อยๆของพี่จวน สวยงามค่ะ แถมยังดูแลง่ายนะคะ รดน้ำไม่ต้องบ่อย แคนตัสชอบแดดค่ะ แล้วก็หา อ่า ที่ที่มีแดด มาวางให้แคนตัสนะคะ Yes now.
Finish.
Yeah, do another one.
Yeah, one down there.
Yeah, okay. Bye bye.
Bye.
Bye.